กรมโยธาธิการและผังเมือง โครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลักเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ชุมชน เมืองพะเยาระยะที่ หนึ่ง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อแก้ไขและบรรเทาปัญหาน้ำท่วม ให้กับพื้นที่ชุมชน พื้นที่เศรษฐกิจ พื้นที่โบราณสถาน และพื้นที่บรรเทาทุกข์ ซึ่งมีปัญหาน้ำท่วมรุนแรงและเกิดขึ้นเป็นประจำ โครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลักเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมพื้นที่ชุมชน เมืองพะเยาระยะที่ หนึ่ง ประกอบด้วยงานก่อสร้างต่างๆ ดังต่อไปนี้ งานก่อสร้างระบบระบายน้ำถนนหริกสุดถึงกว้านพะเยา ดี อาร์ หนึ่ง จะทำการก่อสร้างงานวางท่อระบายน้ำแรงดัน ห้าร้อย มิลลิเมตร จากสถานีขนส่งพะเยาถึงกวานพะเยาความยาว ห้าร้อยเก้าสิบห้าจุดห้าสาม เมตร เพื่อระบายน้ำจากสถานีสูบน้ำสถานีขนส่งพะเยาลงสู่กวานพะเยา งานก่อสร้างคันป้องกันน้ำท่วมแม่น้ำอิงฝั่งขวา เอฟ พี สอง จะทำการก่อสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมรูปแบบที่ หนึ่ง ช่วงกมศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึงกมศูนย์บวกศูนย์หกเก้าจุดแปดสามแปด ก่อสร้างคันป้องกันน้ำท่วมรูปแบบที่ ห้า ปรับปรุงเขื่อนเดิม พร้อมถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ช่วงกมศูนย์บวกศูนย์หกเก้าถึงกมศูนย์บวกหนึ่งหกศูนย์ และก่อสร้างคันป้องกันน้ำท่วมรูปแบบที่ หก ช่วงกมศูนย์บวกหนึ่งหกเก้าถึงกมศูนย์บวกสามแปดหนึ่งจุดห้าแปด ความยาวรวมทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าแปด เมตร งานก่อสร้างคันป้องกันน้ำท่วมแม่น้ำต่ำฝั่งซ้าย เอฟ พี สาม จะทำการก่อสร้างคันป้องกันน้ำท่วมรูปแบบที่ สอง ก่อสร้างใหม่ ช่วงกมหนึ่งบวกสี่เจ็ดหนึ่งจุดสี่ศูนย์ ถึงกมหนึ่งบวกหกสองหนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ช่วงกมสองบวกห้าหกเจ็ดจุดหกศูนย์ ถึงกมสองบวกแปดห้าแปดจุดเก้าศูนย์ และช่วงกมสองบวกเก้าหนึ่งหกจุดศูนย์ศูนย์ ถึงกมสามบวกสองหนึ่งเก้าจุดแปดศูนย์ ความยาวรวมทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบหกจุดสี่ศูนย์ เมตร งานก่อสร้างคันป้องกันน้ำท่วมรูปแบบที่ สาม ปรับปรุงเขื่อนเดิม ช่วงกมสองบวกแปดหกสองจุดสามศูนย์ ถึงกมสองบวกเก้าหนึ่งหกจุดศูนย์ศูนย์ ความยาวรวมทั้งหมด ห้าสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ เมตร งานก่อสร้างคันป้องกันน้ำท่วมแบบที่ สี่ ก่อสร้างใหม่ ช่วงกมสามบวกสองสามเจ็ดจุดแปดศูนย์ ถึงกมสามบวกสี่เจ็ดห้าจุดศูนย์ศูนย์ ความยาวรวมทั้งหมด สองร้อยสามสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ เมตร งานก่อสร้างคันป้องกันน้ำท่วมแม่น้ำต่ำฝั่งขวา เอฟ พี ซี จะทำการก่อสร้างคันป้องกันน้ำท่วมรูปแบบที่สองก่อสร้างใหม่ ช่วงกมหนึ่งบวกสองแปดห้าจุดสองห้าถึงกมหนึ่งบวกสี่สองห้าจุดศูนย์ศูนย์ และช่วงกมสี่บวกสองสองสี่จุดเจ็ดศูนย์ถึงกมสี่บวกสี่ห้าศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ความยาวรวมทั้งหมด สามร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์ห้า เมตร งานก่อสร้างคันป้องกันน้ำท่วมรูปแบบที่สามปรับปรุงเขื่อนเดิม ช่วงกมหนึ่งบวกเก้าหกสี่จุดแปดศูนย์ถึงกมสองบวกศูนย์หนึ่งห้าจุดสองศูนย์ ช่วงกมสองบวกศูนย์สองหนึ่งจุดห้าศูนย์ถึงกมสองบวกสามห้าเก้าจุดสองศูนย์ ช่วงกมสองบวกสามหกสี่จุดหกศูนย์ถึงกมสามบวกหนึ่งเก้าแปดจุดห้าศูนย์ ช่วงกมสามบวกสองหนึ่งสี่จุดสองศูนย์ถึงกมสี่บวกหนึ่งเจ็ดสามจุดศูนย์ศูนย์ และช่วงกมสี่บวกหนึ่งเจ็ดเจ็ดจุดสองศูนย์ถึงกมสี่บวกสองสี่สี่จุดเจ็ดศูนย์ ความยาวรวมทั้งหมด สองพันสองร้อยสี่สิบแปดจุดสามศูนย์ เมตร งานปรับปรุงสถานีสูบน้ำถนนรอบเวียง พี เอส หนึ่ง จะทำการก่อสร้างบ่อรับน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก หรือถอนเครื่องสูบน้ำเดิม พร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำใหม่ทดแทน ก่อสร้างท่อระบายน้ำขนาดเมตรแปดสิบคูณเมตรแปดสิบพร้อมบ่อพัก และงานปรับปรุงระบบไฟฟ้า งานปรับปรุงสถานีสูบน้ำหลังสำนักงานเทศบาล พี เอส สอง จะทำการรื้อถอนเครื่องสูบน้ำเดิม พร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำใหม่ทดแทน ก่อสร้างท่อระบายน้ำขนาด สองเมตรสี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบ ก่อสร้างอาคารทิ้งน้ำ งานสถานีสูบน้ำวัดศรีคงคำ พี เอส สี่ จะทำการก่อสร้างบ่อรวมน้ำจำนวนหนึ่งชุด งานก่อสร้างท่อคอนกรีตเสริมเหล็กเหลี่ยมจำนวนสองแถวขนาดเมตรแปดสิบคูณเมตรแปดสิบพร้อมบ่อพัก ก่อสร้างสถานีสูบน้ำจำนวนหนึ่งชุดพร้อมเครื่องสูบน้ำ งานสถานีสูบน้ำสถานีขนส่ง พี เอส ห้า จะทำการก่อสร้างสถานีสูบน้ำจำนวนหนึ่งชุดพร้อมเครื่องสูบน้ำ งานเครื่องสูบน้ำแบบเคลื่อนที่ได้ขนาด ศูนย์จุดสองห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจำนวน ห้า ชุด งานก่อสร้างดังกล่าวคาดว่าจะแล้วเสร็จช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขอบคุณครับ